ใครที่กำลังจะจัดโต๊ะคอมจากโต๊ะที่มีสายแบบรกๆ มาเป็นโต๊ะแบบ clean clean ดูผ่อนคลายสบายตาแบบ cozy ด้วยแท่นชาร์จที่จะเปลี่ยนโต๊ะธรรมดาให้เป็นมุมโปรดชาร์จทุกอุปกรณ์คู่ใจได้ในจุดเดียว พร้อมยกระดับดีไซน์ให้กับพื้นที่ของคุณ บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดรีวิวนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ผมมีไอเทมที่จะช่วยจัดโต๊ะคอมมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเหมือนผมไหมนะครับ โต๊ะทำงานของผมเนี่ยรกง่ายมากๆนะครับ สายระโยงระยางเต็มไปหมดนะครับ ทั้งนี้นะครับไม่ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจจัดโต๊ะนะ แต่มันเป็นเพราะว่าใช้หลายอุปกรณ์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมือถือหูฟังนาฬิกา power bank รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆ อีกหลายชิ้นเลย และแน่นอนครับทุกชิ้นมักจะมีหัวชาร์จสายชาร์จของตัวเอง สุดท้ายสิ่งที่ผมได้ก็คือโต๊ะรกๆเต็มไปด้วยสายชาร์จเต็มไปด้วยหัวชาร์จเต็มไปหมดนะครับมองแล้วปวดหัวเวลาทำงานเนี่ยก็รู้สึกว่ามองไปตรงไหนก็รู้สึกไม่สบายตานะครับจะถ่ายรูปแบบ clean ๆแต่ละครั้งเนี่ยต้องจัดโต๊ะใหม่ทุกครั้ง จนผมรู้สึกว่าผมเนี่ยจะต้องหาตัวช่วยที่จะจัดโต๊ะคอมให้ผมได้แบบทีเดียวได้แล้ว เพราะมุมที่เรามองอยู่ทุกวันนะครับมันจะต้องเป็นมุมที่เราเห็นแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายตา จนในที่สุดผมได้มาเจอกับตัวนี้ Pisen Cozy DeskMate หกสิบห้า วัตต์ GaN Wireless Charger แท่นชาร์จที่จะเปลี่ยนโต๊ะธรรมดาให้เป็นมุมโปรดชาร์จทุกอุปกรณ์คู่ใจในจุดเดียวตัวนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการใช้งานนะครับ ผมอยากจะให้มาดูภายในกล่องตัวนี้กันก่อนนะครับว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ชิ้นแรกนะครับก็คือคู่มือการใช้งานนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น Magnetic Ring ที่เป็นแม่เหล็กสำหรับติดด้านหลังของสมาร์ทโฟน และต่อมาก็จะเป็นสาย ยู เอส บี-C แล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับใช้ไฟเลี้ยงตัวเครื่องนั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็น Charger Station สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความรู้สึกแรกที่เห็นเจ้าตัวนี้ดูน่าใช้งานมากๆ ดีไซน์แบบสี่เหลี่ยมแบบแนวตั้งขอบมนๆดูมินิมอล เป็นสีแบบ creamy ให้ feel อบอุ่นดูผ่อนคลายสบายตา ส่วนผิวสัมผัสอันนี้ผมชอบมากๆ feel แบบพลาสติกแบบนุ่มมือดูพรีเมียม ซึ่งจะไม่ได้ดูเหมือนอุปกรณ์หัวชาร์จแบบทั่วไปนะครับ แต่เหมือนของแต่งโต๊ะมากกว่า แค่วางไว้เฉยๆ โต๊ะก็ดูสะอาดขึ้น โล่งขึ้น สบายตาขึ้นแบบเห็นได้ชัด เอาจริงๆนะ เข้ากับโต๊ะผมมากๆ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้สะดวกมากจริงๆ ใช้งานง่ายมากๆ จากเดิมเนี่ยที่เวลาผมจะชาร์จ power bank ชาร์จแบตมือถือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมต้องเอื้อมมือไกลมากนะครับ แต่พอผมใช้ Pisen Cozy DeskMate หกสิบห้า วัตต์ GaN Wireless Charge ตัวนี้ แค่เสียบปลั๊กแล้วขยับอุปกรณ์เข้ามาใกล้ๆในตำแหน่งที่เราใช้งาน เพียงแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ตัวเดียวจบเลยจริงๆ สำหรับเรื่องการชาร์จแบบใช้สายตัวนี้เขามีมาให้ครบทั้ง ยู เอส บี-C และ ยู เอส บี-A ที่มีมาให้อย่างละ สอง พอร์ต ซึ่งทั้ง สี่ พอร์ตนี้เนี่ยเราสามารถชาร์จพร้อมกันได้เลย โดยตัวนี้เขารองรับกำลังไฟจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หก สิบห้า วัตต์ ซึ่งหากเราชาร์จพร้อมกันทั้ง สี่ พอร์ตนะครับเขาก็จะเฉลี่ยกำลังการจ่ายไฟไปในแต่ละพอร์ตนะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จแบบไร้สายก็มีมาให้แบบจัดเต็ม จะชาร์จมือถือหูฟังสมาร์ทวอทช์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายก็สามารถใช้งานได้เลย ที่สำคัญสามารถชาร์จพร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์ด้วย ซึ่งหากรวมกับการชาร์จแบบสาย ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี แล้วสามารถชาร์จรวมกันได้สูงสุดที่ หก อุปกรณ์กันเลย เรียกได้ว่าครบจบในหนึ่งเดียวเลยจริงๆ และอีกอย่างนะครับ ตัวแท่นชาร์จแม่เหล็กตัวนี้เขาสามารถปรับความเอียงได้ด้วยเห็นไหมปรับได้เอียงแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญตัวแม่เหล็กตัวนี้ดูดหนึบมากๆ ไม่หลุดง่ายด้วยอย่างที่เห็นนะครับคว่ำขนาดนี้แล้วยังไม่หลุดเลย ดังนั้นจะชาร์จแนวตั้งหรือแนวนอนก็ไม่มีปัญหา เอาจริงๆนะ สะดวกกว่าเก่าเยอะเลย ทำงานไปด้วยชาร์จไปด้วยดูหนังดูบอลพร้อมกันได้เลยสบายสุดๆ ซึ่งหลังจากที่ได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับ รู้สึกเลยว่าโต๊ะเป็นระเบียบขึ้นเยอะ มันโล่งขึ้นสบายตาขึ้นกลายเป็นมุมโปรดดู cozy กว่าเก่า ซึ่งพื้นที่ว่างตรงกลางโต๊ะเนี่ยจะอยู่ในระดับสายตาของผมพอดีทำให้เวลาผมนั่งทำงานแล้วเนี่ยมันรู้สึกผ่อนคลายขึ้น จะถ่ายรูปโต๊ะก็ไม่ต้องเก็บกวาดใหม่นะครับ ดูสวยขึ้นทันทีเลย แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยจัดระเบียบโต๊ะทำงาน อยากเปลี่ยนมุมเดิมๆให้ดู cozy ขึ้น แล้วยังได้แท่นชาร์จที่สวย ชาร์จไวเสถียรแบบครบจบในหนึ่งเดียว ส่วนตัวมองว่า Pisen Cozy DeskMate หกสิบห้า วัตต์ GaN Wireless Charge ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ราคาแค่ สองพัน กลางๆ ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลย แต่ขอแนะนำว่าให้กดเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก่อนนะครับ เพราะในวันที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยอาจมีโปร มีโค้ดส่วนลด มี flash sale และอาจจะถูกกว่าในวันที่ผมถ่ายรีวิวอยู่ก็ได้ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวมาให้ทุกคนได้ดูกัน ส่วนสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไร หรือใครอยากจะให้รีวิวตัวไหน สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ